ตามมาดูนี่เร็ว
โอ้โหมันอพยพเว้ย
เต็มเลยอะ
นี่ของทัพมด
เก้า เก้า มาดูนี่ดิ ดูมดนี่ มองใกล้ๆมันเดินแบบเหมือนกับสโลว์ด้วยนะติ๊ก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 
เออ
แล้วไม่มีมันรู้ว่าไม่มีใคร
มดเหรอ
ไม่มีใครไปยุ่งกับมัน
ใช่ตัวมดเหรอ
ใช่แล้วดูแบบตัวเดียวๆเนี่ย
หรือปลวกวะ
น่าจะ
มดแปลกๆ
นี่ดูนี่
ไม่อยากดูเลยอ่ะ
โอ
อืม
เฮ้ย
้
นี่มาดูนี่
มดอะไร
กองทัพมด
มดอะไรอ่ะ
เดินตามนี่เห็นนะ
โอ้ย เอ้ยถ้าเราบี้มันมันจะ
อย่าไปบี้มันสัตว์ป่า
เออ
สงวน
โอ้โหสัตว์ป่าสงวนนับพันนับล้านตัว
แล้วถ้ามันตกยุงมันจะผิดกฎหมายป่ะ
หยี่ๆยังไงไม่รู้
แล้วถ้าตบหัวมันยังผิดเลย
ดูดิ หยี่ๆไหม
เก็บเก็บเก็บภาพให้จนดูที่ปลายทางมันจะไปไหน
เออ เยอะมากอ่ะ แล้วเดินกันเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะ โอ้โห ไปไหนก็ไม่รู้ ยาวมาก โอ้ อะไรนะ จุดชมวิวเขานะ พังเหย
มาเร็ว
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ ได้ไหม ให้ให้ให้อนุญาตไหม
โอ้ไม่ใช่อุทยาน
<laughs> เดี๋ยวโดนฟ้องร้อง อนุญาตถ่ายวิดีโอนะ
มาถ่ายรูป
โอ้โห
อ่ะ
เด็ดจัดอะ
โน่นมองกล้องสามสี่ สามสี่ เก้า
เห็นนะนี่ เห็นวะ
อ้าวอันนี้อย่า
จุดชมวิวเขาพังเหย
อ้าว
อืม
จังหวัดชัยภูมิ